ไปแล้ว
อ้าว
เอ้าสวัสดีครับคุณยายครับ ใช่เปล่าครับ
เฮ้ยไอ้หนูเรียกใครลูกนี่เอ็งมาทำอะไรกลางป่ากลางดงอย่างนี้ลูกครับเป็นเด็กมาเล็ก
หนูต้องถามน้าก่อนนะครับว่าน้าทำอะไรนี่ครับที่นี่ถิ่นหนูนะครับ
นามาตีของร้องเป่าหาคนดีมีวิชา
เอ้า
ใครบ้างที่สามารถจับตัวเป็นเสื้อทองได้เพราะท่านกฤษดาทั้งหมดเมืองกึ่งซึ่งพระนครเขาเอาราชธิดาคู่แต่งงาน
เอ้างั้นหนูสองคนไปด้วย
เฮ้ยไปได้ยังไง
หนูมีน้ำเต้าวิเศษนะ
โอ้ยขอเด็กเล่นหรือเปล่า
น้ำเต้าหนูเนี่ยสามารถจะดูดอะไรเข้ามาก็ได้
ครับ
เอางี้ลูกถ้าหนูสองคนมั่นใจตามน้าไปในเมืองหลวงเดี๋ยวน้าลงมาไปก่อน
ได้
ตามมาลูก
ครับผมไอ้หนูเราสองคน เอาของรางวัลมาแบ่งกันเลย
มันจะมีทองมีเมืองมีเมีย
เอางั้นหนูเป็นน้องหนูเอาไปเลยสองอย่าง
ใช่แหละ
หนูเอาทองกับเมืองไป
แล้วพี่อ่ะ
ส่วนพี่จะเสียสละเอาเมียแทนไง
เสียสละเอาเมียแทน
ถูกต้อง
มึงพูดใหม่หยอดมึงพูดใหม่
เอาเมียไง
แล้วมึงมีเรื่องกูได้หยอดเรื่องนี้
ก็เมียไง ก็เมียไง ก็เมียไงเมียไง